สำหรับระดับน้ำนะคะที่คลองประปาด้านหลังของเมืองทองธานีค่ะวันนี้อยู่ในระดับทรงตัวค่ะแต่พบว่ามีน้ำผุดขึ้นตามท่อระบายน้ำนะคะซึ่งอาจจะส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมได้ติดตามเรื่องนี้จากคุณจินภาสมโนค่ะสวัสดีค่ะคุณจินภาคะ
สวัสดีค่ะ สถานการณ์ที่เมืองทองธานีวันนี้ที่คลองประปาด้านข้างของเมืองทอง พบว่าวันนี้ระดับน้ำทรงตัวเท่าเมื่อวานนะคะ โดยวันนี้ระดับน้ำในคลองประปามีความสูงห่างจากคันดินที่ 40 เซนติเมตรค่ะ แต่ยังพบว่ากระแสน้ำยังไหลแรงอยู่ในบางช่วงนะคะ ซึ่งทางเมืองทองก็ได้ส่งเจ้าหน้าที่เข้าประจำจุด เพื่อวัดระดับน้ำและเฝ้าระวังความแข็งแรงของคันดินผลัดเปลี่ยนเวรยามตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เท่าที่ดูจากสายตาคาดว่าระดับน้ำในคลองประปายังต้องเฝ้าระวังอยู่ แต่ผ่อนคลายความตึงเครียดลงได้บ้างนะคะ จากช่วงถึง 2-3 วันที่ผ่านมาค่ะ แต่ที่น่าจับตามากกว่าคือระดับน้ำในทะเลสาบเมืองทองด้านหลังของเมืองทอง ซึ่งพบว่าระดับน้ำจากบางกะดีและนิคมอุตสาหกรรมบางกะดีได้ไหลเข้ามาเติมปริมาณน้ำในทะเลสาบเมืองทอง จนทำให้ตอนนี้น้ำในทะเลสาบเมืองทองล้นตลิ่ง และไหลเข้าท่วมเมืองทองฝั่งสนามกีฬาธันเดอร์โดม สถานที่จัดงาน BOI Fair บางส่วน แล้วก็คอนโดฝั่งมุ่งหน้าถนนติวานนท์เรียบร้อยแล้วค่ะ ระดับน้ำที่ท่วมตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 10-50 เซนติเมตร รถเล็กยังผ่านได้ ซึ่งทางเมืองทองเองก็ได้ทำกระสอบทรายกั้นน้ำไปแล้วค่ะ แต่ขณะนี้น้ำจากทะเลสาบเมืองทองนะคะ ได้ไหลบ่าเข้ามาทางถนนเส้นข้าง Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ ซึ่งขณะนี้เราก็ต้องจับตาดูว่าน้ำในทะเลสาบเมืองทองของเราจะเพิ่มปริมาณมากขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้น้ำก็ได้ไหลเข้ามาเติมในเมืองทองฝั่งถนนติวานนท์เรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะสำหรับสถานการณ์ที่บอกว่ามีน้ำผุดขึ้นจากท่อระบายน้ำนี่มีความน่าเป็นห่วงยังไงบ้างไหมคะ
ตอนนี้ก็มีความน่าเป็นห่วงค่ะ เพราะว่าน้ำที่ผุดขึ้นจากท่อระบายน้ำเป็นน้ำจากทะเลสาบเมืองทองที่ยังไม่มีทางไปนะคะ ซึ่งเราก็ต้องจับตาดูว่าน้ำตรงส่วนที่ผุดขึ้นตรงท่อระบายน้ำตรงนี้นะคะ จะมาเติมบริเวณน้ำท่วมที่อยู่ฝั่งของคอนโดด้านติวานนท์ค่ะ ซึ่งเป็นหน้าที่จับตาแล้วก็น่าเป็นห่วงมากกว่าฝั่งของคลองประปาค่ะ